นะ สองท่านนะครับนะคือคือคุณเฟื่องวิทย์นะครับคุณเฟื่องวิทย์กับคุณแป๊กสองคนนะครับนะหวายนะ อันนี้ไม่บอกลูกกันนะครับนะนี่นี่ครับเนี่ย ชื่นชอบประการใดตบมือกับนักแสดงของเราด้วยนะครับนี่นะโหดมากโหดมากนะครับเออ อ่าลงมาแล้วนะครับอ่าโชกุนนะครับโชกุนโชกุนเป็นหลานเจ้าภาพนะครับนะ หลานคุณพระลง <coughs> หมุนนะครับอ่าโชกุนอ่านี่โชกุน อ่า โชกุนก็มหกแล้วนะครับปีหน้าจะไปเรียนหมอ <laughs> จะลอง <laughs> ครับต้องลงหวานครับ อย่าไปเก๊เด็กๆนะครับซัดเลยเต็มแรงๆเลย ดาบเอามันโดนให้มันโดนกันด้วยนะครับไม่ต้องไปกลัวนะครับอ่าเอ้ยเอาเลยเห็นไหมมีถ้าไม่รับขาขาดไปแล้วนะครับเมื่อกี้เห็นไหมครับเนี่ยดูดิเรี่ยวแรงมาจากไหนยักษ์มาเกิดเอา ดาบดาบมันโดนกันด้วยนะครับไปกลัวมันทำไมฟาดหัวเลยนะคุ้มแล้วแหละครับรับได้หลายแผลแล้วระวังอ๊บอืมนะสวยครับสวยงามมากนะครับนี่ฮะสองลุมหนึ่งเขาเรียกว่าการตีสองบันนะครับสองลุมหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะ อ่า เห็นไหมครับเห็น ความร้ายกาจของ ศิลปะการใช้อาวุธไทยโบราณของเราได้ยังครับจากสำนักดาบอารียเมตต์หริภุญไชยตบมือให้กำลังใจกับนักแสดงของเราด้วยยอดเลยนะครับ อ่าเงาทวนนะครับ นี่นะครับซัดกันจริงๆเลยครับไม่รับไม่ได้นะครับขาทะลุครับขาระวังโอ้โห ระวังทองร่วงนะเข็มขัดนะตบมือให้กับนักแสดงของเราด้วยนะครับต้องไวมากนะครับต้องไวมากนี่ไม่ได้บอกลูกกันเลยนะครับนี่นี่ดูดินะนะ นะ นี่นายทหารเก่านะลานี่ลาออกไปแล้วนะครับมาประกอบธุรกิจเองนะครับ เรียนดาบอย่างเดียวเรียนเงาอย่างเดียวครับเอาคู่นี้เอาเอา เอาเลยโอ้โหสวยงามมากครับโอ้นี่ตัดขาด้วยนะครับนะเงาจะเป็นลักษณะของการใช้พลังนะครับเหมือนกวนอูนะกวนอูใช้เงานะครับมันจะมีพลังสูงมากนะครับทวนนี่ก็จะต้องปรับยัง ยังไม่เข็ดคู่นี้ยังไม่เข็ดนะครับ นะนี่เฟื่องวิทย์เนี่ยตัวใหญ่ๆนี่นี่มีครูฝึกอาคิโดเลยนะครับเนี่ยครูฝึกอาคิโดมาเรียนนะครับเนี่ยเรียนมาหมดแล้วอ่าอันนี้หวายนะครับไวมากเห็นไหมครับโชกุนนะครับเป็นหลานเจ้าภาพเองนะครับตัวกลางนะเรียกว่าตัวกลางเห็นไหมระวังเฮ้ย นี่ไม่บอกลูกกันเลยนะครับมาไม่รู้ว่าใครเป็นใครละมาด้วยกันเอามาด้วยกันก็อาบกันซึกเลยระวังครับหลังครับ อ่า ระวังโอเค ใส่หนังครับใส่หนังเอาละระวังนะระวังอ่าเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บระวังระวังอ๋อนี่โชกุนไว้ลายเลยนะครับอยู่กรุงเทพครับมาร่วมงานในวันนี้นะเป็นลูกหลานของเจ้าภาพ ในการหล่อพระพุทธรูปในวันนี้นะครับนะครับ นี่เป็นการรบตะลุมบอนนะครับเราไม่บอกลูกกันนะครับเนี่ยซัดกันไปเลยนะครับนะได้แผล อ่าเงินเนี้ยกันไปหมดเลย รบตะลุมบอน นะใช้หวายระวังนะครับ อันนี้ไม่ได้ซ้อมกันแล้วครับนะฮะมาก็เอาเลยนะฮะปัดป้องให้ดูสายตาครับอยู่ที่สายตาไหวพริบปฏิภาณความสามารถความคล่องแคล่วนะครับ ครับเอาอีกรอบหนึ่งอ้าวเห็นไหมเห็นไหมโดนน้ำปอกเจ็บนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะหวายนี่จะเจ็บนะครับอ่าหวายโดนหวายอ้าวพองามนะครับอ่าชื่นชอบประการใดตบมือให้กับนักแสดง